ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดตากนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดน 4 อำเภอเนี่ยตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเมยเนี่ยเรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วนะครับส่งผลให้พี่น้องประชาชนต้องเร่งขนของขึ้นที่สูงเสร็จแล้วก็อพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหน่วยงานต่างๆก็เร่งเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนที่อาศัยอยู่แนวริมชายแดนนะฮะเนื่องจากว่าฝนตกหนักติดต่อกันมากว่า 5 วันแล้วติดตามรายละเอียดจากคุณมินสัตราคมผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาจากอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากครับคุณมินเชิญครับ
ครับผมครับในขณะนี้เองครับผมอยู่บ้านวังผานะครับตำบลแม่เจ้าเรานะครับอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากซึ่งในขณะนี้เองปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้นไล่เรียงตั้งแต่อำเภอพบพระอำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ระมาดนะครับนี่เป็นหนึ่งใน4อำเภอนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยของลำน้ำเมยแต่ในจุดที่ผมอยู่ในขณะนี้เองครับบ้านวังผามีความพิเศษมากกว่าที่อื่นคือมีลำน้ำแม่ละเมานะครับมาสนับสนุนออกจากประเทศไทยนี่แหละครับลงสู่แม่น้ำเมยแต่ในขณะนี้ทั้งสองสายเองระดับน้ำพอๆกันเลยครับทำให้ปลายทางเองที่ลำน้ำเมยจะไปสบกับแม่ลำน้ำแม่ละวินสารวินนะครับในปลายทางเองนั้นก็จะทำให้ตอนนี้น้ำฟ้ากับลำน้ำตอนนี้ระดับเท่ากันก็จะทำให้ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนบริเวณริมสองฝากฝั่งนั้นมากพอสมควรเลยครับ มาจากสถานการณ์ล่าสุดครับอุทกภัยในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตากโดยเฉพาะ4อำเภอชายแดนได้แก่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอแม่ละมาดอำเภอท่าสองยางนะครับที่มีภูมิศาสตร์ติดกับลำน้ำเมยที่ทอดยาวตั้งแต่อำเภอพบพระไปจรดอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนระดับน้ำในขณะนี้อยู่ในภาวะวิกฤตเนื่องจากมีฝนตกหนักในห้วง 4-5 วันที่ผ่านมาเป็นจำนวนมากสอดคล้องกับกรมอุตุนิยมวิทยาที่มีการพยากรณ์ว่ามีร่องมรสุม พาดผ่านนะครับจากภาคตะวันตกเฉียงใต้จากทะเลอันดามันส่งผลทำให้ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากโดยเฉพาะจังหวัดตากและจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งล่าสุดในขณะนี้สถานการณ์อุทกภัยในชั้นเศรษฐกิจอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเริ่มทรงตัวระดับน้ำแม่น้ำเมยสูงกว่าตลิ่งประมาณ1 เมตรครึ่งนะครับถึง2 เมตรสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเมยในพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดริมเมยหรือว่าจุดเช็คอินนะครับที่สุดประจิมที่ริมเมยที่ทุกคนรู้จักดีนะครับบริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ทางด้านพันเอกณัฐกรเรือนติ๊บผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนำกำลังทหารเข้าไปช่วยพ่อค้าแม่ค้าตลาดริมเมยนะครับตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อขนย้ายสิ่งของและทรัพย์สินมีค่าออกจากตลาดริมเมยเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ท่ามกลางกระแสน้ำที่แรงและไหลเอ่อท่วมมายังตลาดริมเมยทำให้ร้านค้าแผงลอยที่ขายสินค้าจากประเทศเมียนมาและสินค้าทั่วไปได้รับความเดือดร้อนซึ่งในขณะนี้นะครับก็มีบ้านเรือนของประชาชนกว่า200 ครัวเรือนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ซึ่งโดยเจ้าหน้าที่นะครับที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือนะครับ เบื้องต้นแล้ว ซึ่งในขณะนี้ครับฝากฝั่งของหน่วยงานราชการ อย่างเช่นสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และที่มีสำนักงานตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1นะครับได้รับผลกระทบจากระดับน้ำของแม่น้ำเมยเข้าท่วมอาคารสำนักงานทำให้ต้องปิดทำการ นอกจากนี้บริเวณด่านพรมแดนถาวรแม่สอดเมวดีบ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด ซึ่งเป็นช่องทางที่ประชาชนไทยเมียนมาและนักท่องเที่ยว ไปมามีบรรยากาศที่เงียบเหงาแล้วครับไม่คึกคักอย่างเช่นเดิม เนื่องจากประชาชนเมียนมาไม่เข้ามาในเขตไทย เพราะเมืองเมวดีถูกน้ำท่วมหนักเช่นเดียวกัน โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาชาวเมียนมานะครับต้องขนย้ายทรัพย์สินหนีน้ำและอพยพนะครับราษฎรไปยังจุดที่ปลอดภัย สำหรับในพื้นที่แนวชายแดนติดตลิ่งริมแม่น้ำเมยครับพบว่าได้รับผลกระทบถูกน้ำท่วมด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะท่าข้ามธรรมชาติท่า 23 บ้านวังแก้วตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดครับถูกน้ำท่วมบางจุดสูงมากกว่า 2 เมตร อย่างไรก็ตามในพื้นที่อำเภอแม่สอดล่าสุดครับน้ำมีแนวโน้มลดลง แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังครับน้ำที่ไหลมาจากต้นทางในพื้นที่อำเภอพบพระนั่นเอง ส่วนอำเภอแม่ระมาดและอำเภอท่าสองยางครับมีการเฝ้าระวัง โดยเฉพาะพื้นที่ติดแม่น้ำเมย เนื่องจากเป็นพื้นที่ปลายน้ำที่จะต้องรับมวลน้ำจำนวนมากจากพื้นที่อำเภอแม่สอด ที่จะไหลไปยังไหลมาสมทบนะครับ โดยเฉพาะขณะนี้ที่บ้านวังผาตำบลแม่จาเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากที่ผมอยู่ในขณะนี้ เป็นจุดรับน้ำต่อมาจากอำเภอแม่สอด ได้รับผลกระทบทำให้น้ำท่วมสะพานหลายแห่ง โดยเฉพาะลำน้ำแม่ละเมาจากฝั่งประเทศไทย ผนวกกับลำน้ำเมยที่ทำให้ปริมาณน้ำหรือมวลน้ำก้อนนี้นะครับท้นเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชน บ้านวังผาหลายหลังคาเรือนด้วยกัน ซึ่งในขณะนี้มีหน่วยงานราชการนะครับและเอกชนเข้าทำการช่วยเหลือในเบื้องต้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารพราน 35 นะครับซึ่งในขณะนี้ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ จากการประเมินสถานการณ์หลังจากนี้ไปนะครับ ถ้าปริมาณร่องมรสุมของภาคตะวันตกเฉียงใต้นะครับไม่มีมาสนับสนุนในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยอีกนะครับจะทำให้ฝนนั้นมีปริมาณเบาบางลง ส่งผลทำให้น้ำฟ้าไม่ได้มาเติมกับลำน้ำเมย อีกส่วนหนึ่งครับปลายทางฝั่งประเทศเมียนมาเองมีร่องมรสุมพาดผ่านเช่นเดียวกันในปลายทางของลำน้ำเมยคือลงที่แม่น้ำสารวิน หากแม่น้ำสารวินยังมีระดับสูงอยู่นะครับนั่นหมายความว่าลำน้ำเมยจะเดินทางได้ช้า สร้างความเสียหายกับพี่น้องประชาชนใน4อำเภอชายแดนจังหวัดตากต่อไปครับ
คุณมินศาสตราคมนะครับรายงานมาจากที่อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากครับ
ค่ะ ค่ะ